สนับสนุนโดยโอเล่ซูเปอร์บวย เปรี้ยวแรงท้าให้ลอง ตื่นเลย มีขายแล้วที่เซเว่น เที่ยวญี่ปุ่นกับคนรู้จริง J-Plan Holiday แปรงสีฟันซิสเต m มา Soft and Slim รองเหงือกสะอาด ฟันแข็งแรง
คอแห้งแล้วพี่นะ
ได้กลิ่นกาแฟใช่ไหม
นี่มีแก้วแล้วด้วยน่ะว่าขนม
น่ารัก
เฮ้ย
อะไรเอ่ยอ๋อ
อะไรอ่ะ
แก้วปะ
เราไม่มี
ที่มันทำรูปรูปรูป
อ๋อ กาแฟทำเป็นแบบนี่ไงทำเป็นรูปๆทำได้ไหมอ่ะ
ทำทำไหม
อุ๊ยแข่งแข่งนี่ไงทำได้
มาลองดูไหม
เอาไป
จะเป็นรูปไหม
นั่นสิทำรูปอะไรดีรูปตัวเองเหรอโอ้โห
ตัวเองอุ้ยรู้ตัวเองง่ายมากกลมๆจุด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 เสร็จละ
กลมๆไฮ
はい、こんにちは。
いらっしゃいませ、こんにちは。
こんにちは。
あの、ラテ作った
ラテアート。
はい
アートアート
はい。こちらになってまして、
วาดลายเป็นของตัวเองลายอะไรเดีย
ลองวาดดูอะ เอาลายอะไรเดีย
あ、ラテアートの
เซน
つけて、
อ๋อ そうですね
ご自由にお書きください。
จิ้มอย่างนี้เหรอ
จุ่มแล้วก็วาดได้เลย
ได้เลยเหรอ
消えないうちに。
ซ้อมก่อนไหม
ซ้อมของพี่นัทดีกว่า
เฮ้ยอย่าดิซ้อมกระดาษเขาเอากระดาษให้ซ้อมอ่ะ
เดี๋ยวมันไม่แบบมันไม่รู้มือไงนี่
ลี่ชิมลี่ชิม
ไงเหรอ
จากนั้นนะคะเรานั่งรถบัสซิตี้ลูปค่ะ ไปลงที่ป้ายโกเบคิตาโนะ Museum นะคะ เดินต่อไปอีกประมาณ สองร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ก็จะถึงร้านขนมหวานชื่อดังของเมืองโกเบกันแล้วค่ะ ร้านฟรานซ์นั่นเองค่ะ
เนี่ยนี่เอาเนี้ยอยากกินอ่ะ
เนี่ยกำตังรอแล้วเนี่ย
พี่นัทเลี้ยงเหรอ
ที่ลี่บอกไงว่ามี Gold Award ด้วยอ่ะ
ต้องโดนแหละ
Award
อย่ารอช้า อุ้ย
มาเซ
นี่ไง
เอาเอาเอาอันนี้
ว้าย ชิมเลยได้ไหม
เฮ้ย แล้วนี่เกมนี้ด้วยกันก่อน อืม
อืม
เป็นเหมือนในรูปเลย อืม
อืม
เหมือนในรูปเลยอะ
จากร้านฟรานซ์ค่ะ เราเดินต่ออีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ ก็จะถึงคิตาโนะ Weathercock House กันแล้วค่ะ
ดูดิอยากใส่ชุดแบบนี้บ้างอะ
อุ้ย น่ารักอ่ะ
เกาหล
จับไม้จับมือผู้ชายอ่ะพี่นัท
ี
ไม่ใส่เสื้อด้วยนะ
เฮ้ย โอ้
อันนี้เขานั่งทำอะไรอ่ะ
นี่เขากำลังนั่งจำเป่าแซกโซโฟนไงก็เมืองนี้เป็นเมืองแห่งชาวต่างชาติใช่ปะมีชาวต่างชาติเยอะแสดงว่าวัฒนธรรมของดนตรีแจ๊สเงี้ยก็ต้องมีอิทธิพลกับเมืองนี้เมืองโกเบ
อืม ใช่ อ๋อ เป็นแบบฝั่งตะวันตกนี้เนาะโอ
อ่า ดนตรีแจ๊สก็จะแบบ
้
เขาจะเปิดเพลงแจ๊สกันทั่วเมืองอะไรอย่างเงี้ย
เข้ากับบรรยากาศ อืมเหนื่อยเหมือนกันเนาะ
เหนื่อยทั้งวันเลย
ประตูสูงเลย
กลับบ้านละ
กลับบ้านแล้วถึงบ้านแล้วมาพาพี่นัทมาส่งบ้านห้องนอนอยู่ไหนล่ะคะ
ถึงบ้านแล้วนี่ จะได้พักผ่อน เดี๋ยวแวะห้องนั่งเล่นก่อนนะคะ
<laughs> ใช่หรือเปล่าห้อง
โอ้ยนี่ไงเจ้าของบ้าน
คนไหนคือคุณโทมัส
คนไหนหาซิหาซิ
หาอืม
ย่านคิตาโนะนะคะ ในอดีตค่ะเคยเป็นย่านพักอาศัยของชาวต่างชาตินั่นเองนะคะ ที่เดินทางเข้ามาทำธุรกิจในเมืองโกเบค่ะ ซึ่งโดยปัจจุบันนะคะ บริเวณนี้ยังคงมีบ้านเรือนและก็คฤหาสน์สไตล์ตะวันตกกระจัดกระจายอยู่มากมายเลย แต่จุดที่เป็นไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คงจะเป็นอาคารสีแดงหรือว่า Weathercock House นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นคฤหาสน์สไตล์เยอรมันที่มีกังหันลมรูปไก่เนี่ยนะคะ อยู่บนหลังคาค่ะ และอีกหนึ่งอาคารที่สวยมากๆเลยนะคะ ก็คืออาคารสีเขียวอ่อนหรือเรียกว่าโมเองิเฮาส์นั่นเองนะคะ เป็นเรือนรับรองของกงสุลใหญ่อเมริกาในปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม เลยค่ะ
จากคฤหาสน์วีเดอร์ค็อกเราเดินมาขึ้นรถบัสซิตี้ลูปที่ป้ายรถบัสอิจิงคัง เรานั่งรถบัสประมาณ สิบ นาทีไปลงที่นูโดบิกิเฮิร์บการ์เด้นค่ะ
เฮ้ย
อ้าว
นี่ไง สิ่งที่เราต้องการพี่นัทตุ้มหู รู้ได้ไง <laughs> ไม่ใช่
อะไรอะวิว
น้ำหิวน้ำตอนเนี้ย
<laughs> อยากอยากได้น้ำเย็นๆ
คอแห้งเดินมานานแล้ว ไม่ใช
โอ้ยดูด่ิโอ้ยถ้าเป็นแบบดอกทานตะวันน่ะ
สวยเนาะ เฮ้ยเสื้อสวยจังเลยอ่ะ
เดือนไหน นี่ประมาณอะไรเท่าไหร่
นี่เหรอ
เดือนแปดเดือนเจ็ดเดือนแปด
เดือนเจ็ดเดือนแปด
จะมีดอกทานตะวันเหรอ
นี่เดือนอะไร ไป ซื้อตั๋วกันปะ
ซื้อก่อนติ
ไปดูสิ
すいません、二人です。
อ่ะนี่ไง
ของแก้
นี่ไงน้ำตก
อุ้ยนี่ไงน้ำตกนูโนบิกิ
อุ้ย อุ้ยสวยอ่ะถ่ายรูป
นี่ถ่ายรูป เร็วเร็วเร็ว อุ้ยสวยจังเลย
นุโนบิกิ Herb Garden จัดว่าเป็นสวนสมุนไพรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะ ภายในสวนประกอบไปด้วยพืชนานาพันธุ์กว่า เจ็ดหมื่นห้าร้อย ชนิด อีกทั้งยังเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆในการชมเมืองโกเบด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีร้านค้า ร้านกาแฟ ร้านอาหาร มีอาคารที่จัดแสดงนิทรรศการต่างๆ ที่เกี่ยวกับการสกัดกลิ่นหอมจากใบไม้และดอกไม้ รวมไปถึงสินค้าและของฝากต่างๆ ที่ผลิตจากสมุนไพรจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ
ที่ระลึก
เหรียญที่ระลึก
แล้วก็พิมพ์ชื่อได้ด้วยพิมพ์ชื่อได้
คืออะไรอ่ะ ได้สองร้อยแล้ว
วางตรงนี้ พิมพ์ชื่อเลย
พิมพ์
เอ มาแล้วเอ
เอมาเอ เอ
อ่า
เอ
นี้
มาแล้ว เอ็ม
อ้ายสวยสวยกว่าในรูปอีกอ่ะ
พิมพ์ออกมาอย่างนี้เลย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วกดหนึ่งสอง ไม่
เฮ้ย
ไหนไหนไหน อาริกาโตะ go มัส
ก็ I must
นี่
ดูด้านหลังดิด้านหลังสวยปะ
โอ้ยด้านหลังก็สวยดูดิ